เบอร์อะไรของมันวะ เข้าไหม ขันแน่นเลยขนาดนี้ตัว ขันยากจัง ใช่น็อตปีเกี่ยว ไอตัวนั้นเนี่ยเชื่อมท่อมาติดเลยทีเนี้ยจะขันยัง คิดเกินไป ไม่มีอะไรพอดีเลย วะ
ถอดท่อเลย
ก็ถอด อันนี้แปลงท่อน้ำยามาครับผมแปลงเป็นคอมแปลงหรือเปล่า แล้ว เราขันน็อตคอมแอร์ไม่ได้นะมันติดท่อน้ำยาแอร์นะเราต้องถอดท่อน้ำยาแอร์ครับ ถอดท่อน้ำยาแอร์ก็ต้องแวะเติมน้ำยาแอร์ใหม่ครับผมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับผม ท่อมัน ไปติดกับ หัวน็อตเลย ทีนี้ เวลาประกอบเนี่ย เวลาประกอบ ก็อาจจะประกอบคอมแอร์ก่อนแล้วขันท่อตามหลังอาจจะได้นะครับ แต่เวลาถอดเนี่ยมันจะถอดท่อ จะถอดน็อตคอมแอร์เลยมันถอดไม่ได้ผมติดท่อต้องถอดท่อก่อน
ดึงขึ้น
เสร็จแล้ว
ชี้สิเอามือ
แค่นั้นแหละกินข้าวก่อน เรามาดูกันครับผมว่า คอมแอร์ที่เขาแปลงมาเป็นยังไงเนาะถึงขันแล้วอ้าวขัน แล้วถอดท่อไม่ได้แล้วจะถอดยังไงล่ะ
มัน
อู้มันต้องฝืนหน่อย
ติดทอง
เมื่อกี้ถอดไม่ได้เพราะว่ามีไดชาร์จนะผมมันเงยขึ้นไม่ได้ นี่อ่ะเรามาดูกันครับผม จะได้รู้ว่าทำยังไงถึงจะถอดได้นะครับผมอ่ะดูน้องๆเห็นไหม ตรงนี้ รอยเชื่อมนะครับผม รอยเชื่อมแล้ว มันโค้งมาโดนเนี่ยน็อตขันเนี่ยเอากล้องลงไปอีก
แล้วตอนใส่มันใส่ยังไงวะ
ใส่ก็ขันคอมเสร็จแล้วขันน็อตเข้าใจไหม
อ๋อ
ขันตัวนี้เสร็จ ไม่ใช่ขันยึดคอมเสร็จแล้วมาขันตัวนี้ ขันตัวนี้ได้ แต่ทีนี้เวลาเราจะถอดคอมอ่ะเราขันน็อตคอมไม่ได้เราต้องถอดตัวนี้ก่อนนะถึงจะถอดน็อตคอมได้อ่ะทีนี้พี่จะถอดตัวนี้ออกนะ เวลาถอดจะให้น็อตร่วงเข้าไปในคอมแอร์นะไม่งั้น ได้งานเพิ่มนะได้รื้อคอมแอร์เพื่อเอาน็อตออก เดี๋ยวเราจะ หมุนเอา นะ มือหมุนเอานะ ดูนะอ่ะดูนะ นี่เห็นไหม มันติดตรงนี้ เราขันน็อตไม่ได้เวลาเขาประกอบใช่ไหมเขาขันคอมเสร็จปุ๊บ พอขันคอมเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่ท่อนี้ ปุ๊บขันตึ๊บอ่ะเรียบร้อยแค่นั้นเองอ่ะ เวลาจะถอดคอมเราถอดไม่ได้ อ่ะเราก็ยืดออกมา เก็บไว้นี่ก่อน อีกท่อหนึ่งไปเก็บไว้ไหนเนี่ย เอาอีกท่อหนึ่งเก็บไว้นู่น อ่ะ แล้วก็จะเอาคอมออก
ยังไม่ได้ถอดน็อตเลย กรอบไวอยู่มั้ง อะไรเนี่ย
โอ้โห น็อตเขาแต่ละตัวนี่ แน่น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 มากเลยครับผม เอาขันนี่เหมือนมันจะขาดเลยอะ โอเค พอเราขันได้ปุ๊บเราจะดึงขึ้นด้านบนเลยนะ ร่วงแล้ว ร่วงแล้วอ่องร่วงแล้ว เรามาดู นี่ก็ ตัดต่อ
อยากต่ออย่างนี้เราซื้อมามันจะได้ไหม
แล้วก็ตัดต่อเหมือนกันนี่แหละ
เขาจะแปลงทำไมวะไม่ซื้อตรงรุ่นเลย
ไม่รู้ดิ
มันก็น่าจะมีอยู่มั้งตรงรุ่น
ไอตัวจุกนี่เราทิ้งหมดเลยทีนี้จะใช้ไม่มีใช้